ก็ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณอรพินรักษาผลค่ะ
คนบางคนชีวิต ช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทำความดีไม่เคยจะท้อใจ อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้ายก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี ต้องขออนุญาตสวัสดีท่านประธานนะคะ ท่านคณะผู้บริหารแล้วก็ท่านสมาชิกรวมถึงสายใยรักของครอบครัวของสมาคมทุกๆท่านเลยนะคะ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องเป็นพี่ในครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะบรรยายอะไรทั้งหมดต้องบอกว่าตั้งใจมากเลยนะคะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ได้เจอท่านประธานแล้วก็พี่ๆคณะทำงานเนี่ยค่ะเบสทำงานในรูปแบบของการการมีทีมงานช่วยไปไหนก็จะมีคนขับรถมีคนเซ็ตทุกอย่างให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เบสเนี่ยเพิ่งเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วกลับมาก็ไม่เหลือคนช่วยเลยเพราะว่าเราเราเหมือนกลับมาในช่วงรอยต่อแล้วก็กลับมาทำงานต่อแล้วก็กำลังจะต่อด็อกเตอร์นะคะแล้วก็ไม่มีใครช่วยเลยทุกวันนี้เวลาจะไปงานก็คือต้องขับเองทำทุกอย่างเองเซตเองนั่นนู่นนี่เองหมดเลยวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยค่ะ เป็นความตั้งใจโดยส่วนตัวเนื่องจากเคยเจอท่านประธานแล้วก็พี่ๆสมาชิกครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วในตอนที่เราทำงานแบบเป็นปกติเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้ยากอะไรเพราะมีคนเซตให้ทั้งหมดแต่ว่าณวันนี้ที่รับปากมาเนี่ยค่ะด้วยเหตุผลข้อเดียวเลยก็คือเหมือนเพลงเมื่อสักครู่นี้เลยเบคเคยมีความรู้สึกว่าถ้าอยากจะทำอะไรดีๆอ่ะพรุ่งนี้ก็ได้เดือนหน้าก็ได้ปีหน้าก็ได้เพราะเรามีโอกาสทำงานอยู่ตลอดแต่พอเวลาที่ชีวิตมันพลิกมันอยู่ใกล้ความเป็นความตายชีวิตมันขึ้นสูงลงต่ำมากๆเบสได้รู้แล้วว่าวันนี้มันมีโอกาสแค่วันเดียว เพราะพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่วันนี้แล้วเมื่อวานก็เอากลับมาไม่ได้แล้วดังนั้นการจะทำอะไรดีๆต้องทำทันทีทำวันนี้ที่มีโอกาสเห็นด้วยปรบมือหน่อยได้ไหมคะ จริงๆเบสต้องเดินทางมาคนเดียวนะคะเบสบอกเพื่อนเพื่อนเขาต้องขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพพอดีก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาวันนี้ได้ไหมจะได้นั่งเป็นเพื่อนไปหน่อยเนื่องจากเพื่อนก็ไม่ได้ขับรถเก่งกว่าเบสเบสก็เลยบอกว่ามาหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันไกลเบสไม่รับงานที่ต้องขับรถมาไกลๆแบบนี้นานแล้วนะคะถ้าต้องไปก็จะมีให้ให้งานเขามารับเลยหรือไม่ก็นั่งเครื่องเอาเลยไม่ขับรถเนื่องจากมันต้องทำงานทุกวันต่อเนื่องกันรวมถึงงานด้านการศึกษาด้วยมันมันยากมากที่จะแบ่งสมองทุกอย่างได้เมื่อวานเบสไปงานที่ Impact Arena ค่ะเสร็จช้าแล้วแล้วก็กลับมาเตรียมงานอันนี้ต่อเพื่อที่จะมาวันนี้แล้วเสร็จวันนี้ต้องเดินเดินทางกลับเลยเพื่อเดินทางต่อเช่นกันดังนั้นถ้าไม่ตั้งใจจริงไม่รักกันจริงไม่มานะคะ เบสเบสแค่อยากบอกว่าวันนี้เขาจะให้ค่าวิทยากรค่าเดินทางอะไรไงไม่มันไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับเบสมีเกียรติที่ได้มา แล้วเบสก็มีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเกียรติแล้วเราเลือกที่จะทำมันเป็นเกียรติในการมีชีวิตของเราดังนั้นวันนี้เบสจะอยู่กับทุกท่านแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะถ้าตามเวลาแล้วก็คือไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วแหละเบสอยากให้ปิดเสียงโทรศัพท์นะคะแล้วก็อยากให้ให้ตั้งใจฟังให้มากที่สุดเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาเจอกันอีกหรือเปล่านะคะแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคืออยากให้ตั้งใจมากๆไม่ใช่เพราะวิทยากรเก่งแต่เป็นเพราะความตั้งใจของคณะผู้จัดงาน แล้วก็เป็นเพราะความตั้งใจของเบสที่บอกไปแล้วว่า วันวันพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่วันนี้แล้วถูกต้องไหมคะโอกาสวันนี้มันมีวันเดียวถ้าเป็นไปได้ปิดเสียงโทรศัพท์แล้วก็อยู่ในความสงบทุกๆท่านนะคะแล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันด้วยการเสริมสร้างกำลังใจไปด้วยกันปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง วันนี้เบสขออนุญาตนะคะไม่ว่าห้องประชุมนี้จะมีเสียงอะไรมีเสียงคุยมีเสียงโทรศัพท์สำหรับเบสมันไม่ได้รบกวนเบสอยู่แล้ว แต่เบสเชื่อว่ามันอาจจะรบกวนใครบางคนที่อยากฟังทุกคำ ว่าเบสต้องการมามาบอกว่าอะไร แม่แม่พ่อพ่อคะน้องๆคะในอดีตเบสคิดว่าตัวเองเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ แต่วันที่เบสโตขึ้นได้ไปเห็นโลกกว้างใหญ่ เบสกำลังมีความรู้สึกว่าเบสไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจหรอก เบสเป็นนักพูดธรรมดาที่ชีวิตมันเจอทุกรสชาติ แล้วรู้แล้วว่า ชีวิตคนทุกคนมีค่าหมด เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใคร เราไม่มีสิทธิ์ไปเหยียบย่ำใคร เราไม่มีสิทธิ์ไปด้อยค่าใครหรือแม้กระทั่งเราไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกความต่างของใคร คนบางคนเกิดมาท่ามกลางสายตามากมายที่ตัดสินไปเรียบร้อยว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าถ้าปล่อยให้เขาเติบโตเขาจะมีความงดงามในตัวเขาเอง เหมือนลูกหลานเรา คนหลายคนอย่างเบสเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้เติบโตในที่ที่มีโอกาส ขอโทษนะคะเบสไม่มีทางได้เป็นนักพูดระดับประเทศและไม่มีทางได้เดินเข้าเข้ามาจนถึงวันนี้ถ้าพ่อแม่ ที่มีต้นทุนเป็นแค่คนจนๆ คุณครูไม่ให้โอกาสเพียงเพราะนามสกุลเราสั้น พ่อแม่เราจน เราจะไม่มีวันนี้เลย เข้าใจใช่ไหมคะ แต่เป็นเพราะว่ามีคนให้โอกาสเรา เราถึงก้าวมาได้ไกล เกินกว่าที่เราจะคิดว่าเราจะมาด้วยซ้ำ ดังนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่คะ หนูมาในฐานะของคนที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูก แต่หนูมีพ่อกับแม่ที่รักหนูมาก หนูมีพ่อกับแม่ที่ภูมิใจในตัวหนูมาก หนูมีพ่อกับแม่ที่ไม่มีสมบัติให้หนูเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แต่มีสิ่งเดียวที่มอบให้หนูคือ ใช้ชีวิตให้ดีลูกพ่อกับแม่ให้ได้แค่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลเดินทางไกลมาจนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษกว่าใครเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือ พ่อกับแม่ให้เห็นคุณค่าชีวิตของตัวเอง สูงต่ำดำขาว ผอม จนรวย ไม่ได้สำคัญเลย พ่อกับแม่บอกว่าสำคัญอย่างเดียวคือใช้ชีวิตที่พ่อกับแม่ให้มาให้ดี เพราะว่าเขาอยู่ดูแลไม่ได้ตลอด ถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำไม่ใช่พ่อแม่ของน้องๆอย่างเดียว พ่อแม่ของเบสด้วยคือทำให้ลูกเข้มแข็งแม้ในวันที่ไม่มีเขา ทำให้ลูกอยู่ได้และประสบความสำเร็จในแบบของเขาแม้ในวันที่ไม่มีเรา และทำให้ลูกเชื่อมั่นแบบที่พ่อกับแม่เบสฝังหัวเบสคือ มึงมีค่าลูก ลูกมีค่ามาก ไม่ว่าใครจะมองยังไง สายตาเขาจะมองยังไง จะดูถูกเหยียดหยามยังไง ลูกมีค่ามาก และด้วยความคิดแบบนี้ โลกจะโหดร้ายแค่ไหนจะไม่มีวันทำร้ายลูกเราได้เลย จริงไหมคะ?